ทุกคนคิดว่าตัวเองแยกออกไหมครับ อันไหนเทสโต้ไหนเล ถ้าเป็นแต่ก่อนผมแยกออกนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมว่ามันคล้ายกันมากอะ มาเดี๋ยวผมลองชิมดูก่อน ดูแค่นี้ก็แยกไม่ออกแล้วอะ แยกไม่ออก ของจริง เหมือนกันจริง ถ้ารสชาติเหมือนกันสัมผัสเหมือนกันอย่างเงี้ย ผมว่าเราเลือกได้นะว่าอยากให้ตังใครอ่ะ เทสโต้เนี่ยเป็นของ บี เจ ซี นะครับ เบอร์รี่ยูเกอร์ เป็นบริษัทในตลาดหุ้นไทย เครือเบียร์ช้าง อ่า ส่วนเลเนี่ยเป็นของ เป๊ปซี่โค ก็คือเป็นเครือเป๊ปซี่โคล่า มาจากอเมริกาแน่นอน ความเจ๋งที่แยกไม่ออกจริงนะ อย่างอันเนี้ยเทสโต้เหมือนจะบางกว่าด้วย กรอบกว่าด้วย หัวมันแล้วแต่หลอด ส่วนเลเนี่ยดูจะหนากว่าด้วยนะ อืมสำหรับถุงเนี้ยเลหนากว่า ส่วนเทสโต้บางกว่า เดี๋ยวลองกินดู อืมอ่ะชิ้นเมื่อกี้เทสโต้หนาแล้ว <laughs> เลก็มีชิ้นหนาชิ้นบาง แต่มันเหมือนกันเดะเลยอ่ะ เหมือนจริง ซึ่งผมว่าคนอื่นก็แยกไม่ออกนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอามันฝรั่งเนี่ยไปให้เพื่อนๆชิมดูว่าเขาจะแยกออกไหม อันไหนเทสโต้ อันไหนเลไป อ่าอันนี้ผมมางาน Bangkok Street Performer นะครับ เป็นมินิโชว์ที่สวนเบญจสิรินะ ก็เดี๋ยวมาสัมภาษณ์คนในนี้กันว่าเขาจะแยกออกไหมระหว่างเลกับเทสโต้ ปกติกินมันฝรั่งอบกรอบไหมครับ
กินฮะ
แล้วถามว่าเลกับเทสโต้อะไรอร่อยกว่ากัน
จริงๆมันอร่อยกันคนละแบบบางรสอ่ะ
ปกติชอบกินรสอะไร
เออ sour cream หัวหอม sour cream
มีสาหร่ายมีรสเกลือ
<laughs> คนละอย่างนี้ไม่กินเลย
แล้วก็รสบาร์บีคิวให้เลือก
อ่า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 
จะกินรสอะไรครับวันนี้
บาร์บีคิวก็ได้
โอเคงั้นผมมี อันนี้
อ่าฮะ อ่า
เล รสบาร์บีคิวกับเทสโต้รสบาร์บีคิวให้ลองชิมเดี๋ยวจะดูว่าเขาจะแยกออกหรือเปล่าว่าอันไหนเป็นยี่ห้ออะไร
อ่า
โอเคพร้อมไหมครับ อ่าเดี๋ยวจะให้ชิมนะครับ
โอเค
โอเคอันนี้
อันนี้อ่า
เป็นไงครับรสชาติ
อร่อย
อันต่อมา
อืม
เดี๋ยวผมจะถามก่อนนะครับว่าคิดว่าอันไหนอร่อยกว่ากันครับ
อันที่สอง
อันที่สองอร่อยกว่า แล้วคิดว่าอันที่สองเป็นยี่ห้ออะไรครับ
ตอนแรกอะ <laughs> ตอนแรกนึกว่าเทสโต้แต่ว่าอันที่สองเพราะว่าคิดว่าเป็นเทสโต้
อันที่สองคือเป็นเทสโต้นะครับ
อ่า
เฉลย อันที่สองเป็นเล
จริงเหรอ แสดงว่าเนื้อมันเหมือนกันขึ้นนะเนี่ย
อ๋อแต่ก่อนถ้าเกิดเป็นแต่ก่อนน่าจะแยกออกนะ
เออใช่ใช่ใช่
แต่เดี๋ยวนี้คืออาจจะคล้ายกัน
เนื้อ อ่าใช่
โอเคก็เอาไปเอาไปแยกด้วยตัวเองได้เลยครับ อ่า คนต่อมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปกติกินมันฝรั่งอบกรอบไหมครับ
อ๋อ กินบ้าง พยายามลดอยู่ <laughs>
คิดว่าเลกับเทสโต้ยี่ห้อไหนอร่อยกว่ากัน
จริงๆอะปกติเป็นคนชอบเทสโต้นะ
อ๋อ
เออ ถ้าเลก็ต้องเลแผ่นแผ่นหนาใช่ไหมเออ
อืม แล้วชอบรสอะไร
จริงๆชอบรส original นะ
อ๋อสีเหลือง
เออ
โอเคงั้นวันนี้เรามี เทสโตสีเหลืองกับเลสีเหลือง มาให้ลองชิมดู จะให้ทายว่าไหนอร่อยกว่ากัน อ่าก่อนอื่นต้องถามก่อนคิดว่าไหนอร่อยกว่ากันครับ
อันนี้มันเป็นแผ่นบางหมดเลยฮะ
ใช่แผ่นบางหมดเลยอาจจะไม่อ่า
อ๋อโอเคโอเคก็ผมว่าเล
คิดว่าเล
<laughs> ว่าเล
เลน่าจะอร่อยกว่าโอเค
ใช่
งั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดู อ่า เดี๋ยวรบกวนมองไปทางนู้นหน่อยครับ แล้วก็ยื่นมือมา อ่า เริ่มจากชิ้นแรกยี่ห้อนี้นะครับ
อืม
จำไว้นะครับ
อืม
อ่า อันที่สอง ยี่ห้อนี้ มาหันมาครับ
อืม
เดี๋ยวถามก่อนว่าแยกออกไหม
รสชาติมันต่างกันนิดหนึ่ง
อ๋อโอเค
อืมอืม
แล้วคิดว่ายี่ห้อไหนอร่อยกว่ากัน เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สอง
เบอร์สอง
เบอร์สองอร่อยกว่า
เบอร์สองมันเค็มกว่านิดหนึ่ง
เบอร์สองเป็นอะไรนะ
<laughs>
เบอร์สอง <laughs> เบอร์สองคือ
อืม
อันนี้
ก็คือเลด่านว่าแล้ว
อ่า เก่งมาก
อืมอืม
แล้วคิดคิดว่าต่างกันเยอะไหม
เทสโต้อะรสชาติจะอ่อนกว่าเล เลจะเค็มกว่านิดนึง
อืม โอเค งั้นเรามาดูโซเดียมกัน
หรือเพราะกินอันที่สองไม่รู้
เรามาดูโซเดียมเทสโต้สามสิบห้ากรัมนะครับ
<laughs> อืม เออ
เลสี่สิบกรัม เฮ้ย
เฮ้ยบ้าอะไรอันนี้เกลือเยอะกว่าเออว่าแม่งมีรสชาติต่าง
ถือว่า เก่งมากครับอ่ะเอาเป็นของรางวัลครับ
ต่างจริงอืม เย้
<laughs> อ่า นี่ มาเจอสองคนนี้ชื่ออะไรครับ
มินน่าค่ะ
มิน่าแล้วก็
มีมี่ค่ะ
มิมี่ มิน่าปกติกินขนมอบกรอบไหม
มีกินอยู่ค่ะ
อ๋อมันฝรั่งอบกรอบงี้
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้จะถามว่าระหว่างเลกับเทสโต้เนี่ย คิดว่าแยกออกไหมครับ ว่าไหนเป็นอันไหน
ไม่แน่ใจน่าจะน่าจะไม่ออกนะคะ <laughs> คิดว่าน่าจะไม่ออกแต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่าลองดูก็ได้เหมือนจำได้ว่าเลจะแบบบางๆนิดนึงแต่เทสโต้ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีความหนานิดนึงหรือเปล่านะอะไรเงี้ยเออแต่แต่ตัวรสชาติไม่ชัวร์แต่ว่าตัวจำได้ว่าตัวหนาบางอ่ะ
อืม อ๋อ โอเค อื
น่าจะต่างกันเดี๋ยวลองดูว่าได้ไหม
ม แล้ว อ่าได้ แล้วชอบอันไหนมากกว่ากันครับ
ถ้าตอนนี้ชอบเลมั้งคะเพราะว่าไม่ค่อยได้กินเทสโต้แต่เคยกินอยู่บ้างก็
อ๋อโอเค โอเค ชอบกินรสอะไรครับปกติ
เลชอบโนริสาหร่ายอะ
อ๋อโอเค งั้นวันนี้เรามี
ใช่
เรามีเลสาหร่ายกับ
เฮ้ย เอ้ยนี่
เทสโต้สาหร่าย
สุดยอดบังเอิญมาก
ให้ลองชิม
อ้าวบังเอิญมากชอบรสนี้อยู่แล้วค่ะ
อ่า เดี๋ยวจะเริ่มให้กินยี่ห้อแรกนะครับ
โอเคค่ะ
เป็นอันนี้ โอเค รสนี้นะครับ เบอร์หนึ่งจำไว้นะครับ
อืม
กิน
กินเลยนะคะดูบางๆเนาะเนี่ย
กินเลย
อืมอร่อย
อ่า
<laughs> ชอบชอบมากเลยค่ะ
โอเค ยี่ห้อต่อมานะครับ อยากยื่นมือมา
ค่ะ เฮ้ยมันก็คล้ายกันนะเนี่ยตอนแรกเรานึกว่ามันจะต่างกันเหมือนกันเลยอ่ะ
ชิมเลย
อืม อื
โอเค ชอบเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองครับ
จริงๆมันอร่อยทั้งคู่เลยแต่ว่า
อืม
ถ้าต้องเลือกจริงๆน่าจะอันแรกมั้งคะ
เบอร์หนึ่งโอเค
อืมใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคิดว่าเบอร์หนึ่งน่าจะเป็นยี่ห้ออะไร
คือตอนแรกอะค่ะกินรสกินคำแรกชิ้นแรกอะนึกว่าเลแน่ๆ
อืม อืม
นะคะแบบรสชาติเหมือนที่เคยกิน
อืม
แล้วพอมากินอันที่สองเอ้ยอันนี้เหมือนกว่า <laughs> เอ๊ะหรือว่าหรือว่าอันที่สองคือเลแต่นี้เราก็ไม่แน่ใจนะคะหรือว่าเพราะว่าอันที่สองมันจะเข้มข้นกว่าแต่แต่อันแรกอะคือมันก็อร่อยอยู่แล้วอันที่สองมันก็อร่อยแต่มันมันจะ
อ๋อ อืม อืม เข้มข้นกว่า
รสมันจะชัดกว่าอะไรเงี้ยค่ะจริงๆเพราะมันมันเลยอร่อยทั้งคู่แต่ว่าที่เราเลือกอันแรกเพราะว่าแบบเออเบาๆก็อร่อยแล้วก็เลยชอบอันแรกใช่
อ๋อ ครับ อืม อ๋อ
แต่ถ้าให้เดาก็ถ้าให้เดาเลยนะคะก็
อืม
อันแรกน่าจะเทสโต้ในสองเลหรือเปล่า
โอ้
ไม่แน่ใจแล้วอืม
อันแรกเป็นเทสโต้ครับ
อุ๊ยใช่ <laughs> ถูกใจ
โอ้เก่งอะเนี่ย
ดีใจ
อันที่สองเป็นเล
มันเข้มข้นใช่
อ่า โอเค เอาไปชิมแยกที่บ้านนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะแต่อร่อยทั้งคู่เลย
ครับ ต่อมามิมี่ อ่ะ
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวถามว่าปกติกินมันฝรั่งอบกรอบไหมครับ
กินน้อยค่ะ ส่วนใหญ่ก็แบบเพื่อนยื่นมาแล้วเราค่อยกิน
อืม โอเค เราคิดว่าเลกับเทสโต้เนี่ย
ใช่
ถ้าเกิดให้เราลองชิมจะแยกออกไหม
คิดว่าแยกไม่ออก
<laughs>
<laughs> ค่ะ
น่าจะคล้ายๆกัน แล้วปกติชอบกินรสอะไรครับ
ถ้าเคยกินอ่ะ มีพวกรสที่มันแบบเลรสแปลกๆอะไรเงี้ยรสลาบปูผัดผงกะหรี่มีไหม
อืม ไม่มี มีสามรสให้เลือกบาร์บีคิว original แล้วก็สาหร่าย
<laughs> อ๋อ original ก็ชอบค่ะ
งั้นกิน original แล้วกัน
ได้ได้ค่ะ
โอเค งั้นวันนี้เรามี เรามีเทสโต้นะครับ แล้วก็เลรส original มาให้ชิม อ่า แล้วเดี๋ยวผมจะถามว่าแยกออกหรือเปล่า เดี๋ยวรบกวนหันไปทางนู้นหน่อยครับ โอเค ยื่นมือมาครับ ยี่ห้อแรกรสนี้นะ อันนี้ อึ๊บ โอเคไหม เรียบร้อยไหม
โอเคค่ะ
ต่อมา ยี่ห้อนี้ อ่ะหันหันมาได้เลยครับ
โอเคค่ะ
แยกแยกออกไหมครับ สองอันต่างกันไหม
ต่างกันน้อยมาก แต่ว่า
ต่างกันน้อยมากอ๋อ
รู้สึกว่าเหมือนกับอันที่สองเค็มน้อยกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ๋อ เราคิดว่าอันไหนเป็นยี่ห้ออะไรครับ
อันแรกเลมั้งถ้าเดาเหมือนเดามั่วเลยนะคะอันแรกเลอันที่สองเทสโต้มั้ง
อืม อืม โอเค งั้นเฉลยว่า อันแรกเทสโต้ ยี่ห้อนี้อ่ะ เลจะเค็มกว่าเทสโต้
อื
เลโซเดียมสูงกว่าเทสโต้
ม
เลโซเดียมสี่สิบ เทสโต้สามห้า ประหลาดใจไหม
อืมประหลาดใจ
อ่ะก็เดี๋ยวให้เอาไปชิมที่บ้านต่อครับครับโอเค
ขอบคุณค่ะ
ประหลาดใจไหมหลังได้ชิมสองอัน
อืม
ประหลาดใจนะคะแบบมันคล้ายกันมากเราไม่เคยลองเทียบรสเดียวกัน
เออ เออ
แบบไม่เคยคิดว่าเออมันต่างกันแค่ไหนเลยค่ะ
อืม อ่า ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ไปตามได้เดี๋ยวแปะไอจีให้ โอเค นี่ครับ ผู้จัดงาน
เฮ้ย ไม่มีคนเลย เออ
เพิ่งจัดงานเสร็จงานอะไรนะ
การแสดงในสวนสุขสันต์เนี่ยชื่อน่ารักว่ะ เออ Bangkok Street Performer เปิดพื้นที่ให้กับศิลปิน Street Performer ได้มาแสดงการละครใบ้แบบเป็ดเป็ดทีวี beatbox อะไรนี้ก็มากันได้เลยครับ ทุกวันเสาร์
อ่า
ห้าโมงเย็นหกโมง
อ่ามาชมได้
สวน สวนเบญจสิริ บี ที เอส
สามคนอยากแสดงต้องทำไง
ทักทักเขาเป็ดๆเลยแล้วเดี๋ยวเป็ดๆก็จะทักมาบอกว่าเออเฮ้ยหลุยมีน้องๆจากนี่มาเขาดูช่องคุณเขาก็ต้องแบบ
โอเค อ๋อโอเค
อยากจะทักทายเป็นวาระให้ทักทายพี่เป็ดๆด้วย
โอเคได้เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยครับมีคำถามว่าปกติกินมันฝรั่งอบกรอบไหมครับ
เออกินบ่อยกินประจำกินทุกคืน
แล้วถ้าให้แยกระหว่างเทสโต้กับเลเนี่ยคิดว่าแยกออกไหม
เป็นคนแยกไม่ออกแต่จริงๆมีคนตาบอดเป็นเพื่อนมีคนตาบอดแล้วเขาเขย่าแล้วเขาแยกออกแต่เนี้ยไม่เคยเรียนจากเขาแต่นี่ทำนี่แยกไม่ออก
เฮ้ย โอเค ถ้าแยกไม่ออกแล้วแล้วปกติชอบกินรสอะไรครับ
เออสีเหลือง
อย่างสีเหลือง
รถ <laughs> yellow อีบ้า รถมันฝรั่งนั่นแหละปกติเอออีบ้าเอ้ยมัน yellow
โอเค อ๋อ มันฝรั่งรส original
เออ
โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาเทสโต้
ใช่
original แล้วก็เล original
ตลกมาก เอออ่ะ
มาให้ชิมแล้วลองให้เปรียบเทียบดูว่าจะแยกออกไหม
อ่ะโอเคเอาพูดจริงแฟนพันธุ์แท้แยกออก
อ่า คิดว่าแยกออกเหรอ
คิดว่าแยกออกแต่ปกติมีช่วงหนึ่งกินเลแล้วก็มากินเทสโต้เพราะรู้สึกว่าเทสโต้แผ่นหนามันอิ่มดีแต่ก็รู้สึกว่าหลังๆอิ่มไปกลับมากินเลแต่เป็นคนที่กินสองอันอยู่แล้วเห็น
อ่า งั้นเดี๋ยวฝากหันไปทางนู้นแล้วยื่นมือมา
โอเค
ยี่ห้อแรกอันนี้นะครับ อ่าชิม
อ่ะอร่อยมาก จัง นี่แผ่นเรียบนี่
อ่าแผ่นเรียบ
นะงานสองมาเลย
ต่อมายี่ห้อที่สองยี่ห้อนี้
ถ้าแผ่นเรียบทั้งสองคนน่ะลำบากแล้วนะ เพราะปกติเทสโต้ต้องแผ่นแผ่นแผ่นหยักๆไอ้เรียบทั้งสองคนเลย
อ่า
อันแรกเทสโต้อันสองเลย
เฮ้ยมั่นใจมากขนาดไหนครับ
มั่นใจอันสองมันบางกว่า
คำตอบนะครับเฉลยว่า
หรือหรือหรือไม่ใช่วะ
เบอร์หนึ่งเป็น เล่
อะไรอ่ะ อะไรครับเนี่ย
อ่ะให้ลองชิมอีกทีหนึ่ง
มันตะไม่เทสโต้ปกติเทสโต้มันจะ มันจะแน่นกว่า นี่ทำไมทำเขาทำเหมือนกันเลยวะเหมือนกันอ่ะ
โอเคเดี๋ยวให้กลับไปชิมที่บ้านนะครับ แล้วก็
มันเหมือนกันจริงนะ
ฝากงานฝากงาน
โอเคทุกวันเสาร์ทุกคนครับมาได้เลยสวนเบญจสิริมาเจอเป็ดๆบ้างมาเจอพวกผมบ้างใครชอบ street performer ไร้ภาษาเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีชวนเพื่อนต่างชาติชวนแฟนมาก็น่ารักจับมือกันดูละครกันไปอ่าต้องมีวาระดิใช่ไหมทุกคนถูกป่ะทางก็มาที่นี่นะครับเบญจสิริห้าโมงถึงหกโมงเย็นทุกวันเสาร์ยาวๆไปจนถึงเมษายนเลย
อ่า โอ้ อ่า มีมายากลละครใบ้จักกิ้ง
juggling กายกรรมสลับกันไปแต่ละเสาร์ไม่เหมือนกันไม่บอกด้วยว่าคืออะไร
โอเคก็ไปติดตามได้ที่เพจ
อืม Bangkok Street Performer
ครับขอบคุณพี่หลุยมากครับเย้
เอามาทุกคนเดี๋ยวสรุปนิดนึงแล้วกันหลังจากไปถามคนนู้นคนนี้มาแล้วให้ลองชิมอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นการยากนะที่จะแยกสองยี่ห้อเนี่ยซึ่ง มันมีความคล้ายกันนะแล้วก็รสบาร์บีคิวที่ให้คนแรกลองชิมอ่ะมัน มันผิดนะอันเนี้ยเป็นเลรสบาร์บีคิวใช่ป่ะส่วนนี้เป็นเทสโต้รสปลาสามรสผมก็ไม่รู้เนี่ยปลาสามรส
ตอนซื้อผมก็ไม่รู้นะครับมัน มันคล้ายกันอะเออนั่นแหละสรุปก็คือเป็นอะไรที่แยกยากนะแล้วคนที่ทายถูกบางทีก็อาจจะแบบอาจจะไม่ใช่ว่าแยกได้ก็ได้เพราะว่ามันโอกาสคือ ห้าสิบ ห้าสิบ ใช่ไหมบางทีอาจจะเดาถูกเดาผิดทายถูกทายผิดนิดนิดหน่อยหน่อยครับคือมันมันคล้ายกันมากแต่ว่ายังเหลือสัมภาษณ์อีกคนนึงคนนี้อาจจะรู้ก็ได้แน่ส่วนผมเดี๋ยวจากกันไปแค่นี้นะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยมี YouTube Facebook Instagram TikTok เป็ดเป็ด ที วี ก็เจอกันได้คลิปต่อไปครับบ๊ายบาย ต่อมาเดี๋ยวสัมภาษณ์คนนี้
ประวัน
น้องประวาน
ไหนวันแล้ว
ปกติกินมันฝรั่งอบกรอบไหมครับ ไอ <laughs> แล้วระหว่างเทสโต้กับเลถ้าให้ลองชิมเนี่ยคิดว่าจะแยกออกไหมว่าอะไรเป็นยี่ห้ออะไร ปกติชอบกินรสอะไรครับ เดี๋ยวเรามีขนมมาให้ชิม ระหว่างเทสโต้กับเลเดี๋ยวจะแยกออกไหมครับ
อ่ะแม่แม่แม่ยืน
ไปแล้วไม่แยกไม่เอา โอเคขอบคุณปาวานครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
อ่ะ
บ๊ายบายวันบ๊ายบายบ๊ายบาย
วันบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายวันแลบลิ้นหน่อยวันแลบลิ้น
แลบลิ้นโชว์วันแลบลิ้นโชว์วันแลบลิ้นแลบลิ้นแลบลิ้น แลบลิ้นนี่ใครอ่ะนี่ใครอ่ะ
อ่ะอ่ะจ้า
วันแลบลิ้น ง่วงง่วง